ท่านนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีกรณีศึกษากรณีตัวอย่างพี่น้องที่เดินทางมาจากจังหวัดสระบุรีมารับยาสมุนไพรครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก
อ่าครั้งแรกเลย
ครั้งแรกรับทราบข่าวมาจากไหนนะ จากเพื่อน นะฮะท่านผู้ชมครับท่านใดที่มารับสมุนไพรใบยาของสุพัฒน์คลินิกแล้วสิ่งหนึ่งต้องปฏิบัติก็คือหนึ่งต้องศรัทธาและเชื่อมั่นในสมุนไพรตัวนี้แล้วก็การนำสมุนไพรไปกินไปรับประทานนั้นต้องจริงจังตามที่หมอสั่งและที่สำคัญก็อีกอย่างหนึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในเรื่องของอาหารการกินข้อห้ามข้อสิ่งที่มันเป็นแสลงกับโรคต่างๆเราต้องปฏิบัตินะนะครับและสิ่งหนึ่งที่เรายึดถือปฏิบัติก็คือเรื่องของสมุนไพรใบยาแต่ละตัวนั้นมีครูบาอาจารย์ซึ่งตำรับของสมุนไพรนั้นก็คือพ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์พ่อปู่ฤาษีนารอดสองสิ่งนี้เราต้องให้ความเคารพและเชื่อมั่นและศรัทธากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเหล่านี้จะช่วยปกปักรักษาตัวเราด้วยนะครับซึ่งในวันนี้ทั้งสามท่านเมื่อ รับยาแล้วหรือท่านใดที่มาที่สุพัฒน์แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งคือต้องนำยาไปขอกราบขอพรจากพ่อปู่ชีวกนั่นเองครับเชิญตามผมมาเลยครับ ครับตอนนี้พี่น้องเราก็อยู่หน้าองค์นะครับพ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์พ่อปู่ฤาษีนารอดนะครับสิ่งที่ยึดมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะปกปักรักษาคุ้มครอง ผู้ที่มีอาการโรคภัยไข้เจ็บนะครับวันนี้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเราก็ เอ่ยชื่อของตัวเองเลยหนึ่งสองสามก็เอ่ยชื่อ ท่องคาถาแล้วก็เอ่ยชื่อหนูหนูเอาคาถาเข้ามาใกล้ๆหน่อยมา ระวังนี้ เห็นไหมครับอ่ะอย่างนี้นะ ครับอ่า อ่าเดี๋ยวกล่าวตามผมนะ วันนี้ข้าพเจ้าทั้งสาม ได้นำหยูกยา สมุนไพรใบยาสุพัฒน์คลินิก มาถวายต่อหน้าพ่อปู่ชีวก พ่อปู่ฤาษีนารอด ลูกจะนำหยูกยาสมุนไพรต่างๆเหล่านี้ ไปกิน ตามที่หมอสั่ง ทุกประการ จะตั้งใจกิน ให้หลุดพ้น จากโรคภัยไข้เจ็บ ที่สะสมในร่างกาย หลายสิบปีดีดัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร ลูกขออุทิศทั้งหลาย นำยานี้ ไปฟื้นฟูร่างกายของตัวเอง เมื่อลูกหายแล้ว ลูกจะปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ก็คือเราจะเอ่อจะตั้งจิตไปบวชไปอะไรคือตั้งจิตอธิษฐานอะไรว่าเองเลยจะทำอะไร ครับ เมื่อลูกนำยานี้ไป จะไม่นำวางที่ต่ำ จะไม่เดินข้าม ขอให้ร่างกายของสุขภาพเราทั้งหลาย ฟื้นฟู ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ตั้งแต่วันที่นำไปรับประทาน จากนี้ไป และตลอดไป เทอญ